สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะนี่เรามาอยู่ในเกม raycity กันนะครับอันนี้คือ patch อัปเดตนะฮะวันที่ หก แต่อันเก่าเขียนวันที่ ห้า เพราะว่าเขาเลื่อนด้วยสาเหตุบางอย่างแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเดือนที่แล้วอ่ะผมไม่ได้มาอ่านให้ฟังนะฮะเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้มาอ่านนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้ลงอยู่ดี อันนี้ผมก็จะมาลงให้ดูแล้วก็ คิดคอนเทนต์หลาย ๆ อย่างออกแล้ว แต่ไม่ได้มาเล่นเลย เพราะว่าไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่ ไม่ค่อยมีไฟ แต่ก็จะมาอ่านดูว่าอันนี้จะมีอะไรให้เราอยากเล่นขึ้นมาบ้างไหมนะ มาอ่านให้ฟังก่อนแล้วกัน หนึ่งนะครับ เพิ่มรถยนต์ใหม่ กากอยตระกูล exotic เป็นรถแคปซูล สามารถไปสุ่มกันได้ราคา ปกติทั่วไป ชุดแต่งก็ราคาปกติทั่วไปเหมือนกัน เป็นโหมด exotic นะ แล้วก็ หนึ่งจุดสอง เพิ่มรถยนต์ใหม่เป็นโหมด exotic เป็นรถเบนซ์รุ่นเก่า <laughs> ที่เท่น้อยกว่ารถซิตี้คันใหม่ แปลกๆปะ อันนี้มันจะเป็นรถเปล่านะอาจจะไม่มีชุดแต่ง ชุดแต่งหน้าตาเป็นไงยังไม่รู้เลย แต่ส่วนอันนี้ก็เป็นรถซิตี้คันหนึ่งที่ก็เท่ใช้ได้ ไม่ใช่เบนซ์ดิ เป็น บี เอ็ม บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั้งสองคันเลย ราคาคันบนก็ สี่ร้อย คันล่างก็ สามร้อย ราคาปกติทั่วไป แล้วก็เพิ่ม เซต Atomic เป็นไฟหน้ากับไฟท้าย แล้วก็เพิ่มเซต Rabbit ปล่อยจุด drop ที่ เวล สี่สิบ ฮารุน่าที่บท Passion นี่จะได้ป้ายทะเบียน เวล สามสิบห้า ชินฮวาทำงานกลางคืน นี่จะได้ลาย ส่วนฟิล์มจะต้องเป็นแจวูใจร้าย แล้วก็ล้อจะเป็นหัวหน้าโกสที่หนึ่ง แล้วก็ King Dong Delivery เราจะได้เป็น หลังคากระต่าย โบนัสมันก็คือเลสบวกสิบห้า Max ยี่สิบสอง Torque สิบเอ็ด เอส พี สิบสอง แล้วก็สี่นะ อันนี้สำคัญมากผมไปดูมาละ เปิด X Mode Extreme Mode Season สี่ รายละเอียดก็คือเซตไอหัวกะโหลกอะ สคูล ไอเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่เซตห้าเซตห้าที่เป็นเสือพุ่งที่หลายๆคนแบบว่าชอบจัด แล้วก็ของรางวัลอันดับ อันนี้อันนี้เป็นโหมดว่าธรรมดานะ Extreme Mode ทั่วไป อันดับรอบที่หนึ่งถึงสามของรางวัลจะเหมือนกันหมดนะฮะ แล้วก็ Extreme Mode Survival ก็จะเปลี่ยนของรางวัลเป็น โจรสลัดที่สามารถเอาไปบิงเป็นหมาแดง แล้วก็ไปบิงเป็น Storm Eagle ที่เป็นชุดแต่งแรๆชุดหนึ่งที่ผมชอบมาก แล้วก็ของรางวัลรอบที่สี่ก็เป็น หมาป่าเสือที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอามา ยำรวม สุดยอดไปเลย แล้วก็ของรางวัลรอบที่ห้าก็จะเป็นหมาป่า ซึ่งการอัปเดตจะทำให้มีเซตใหม่เพิ่มเติมได้แก่ นี่ อันนี้คือเซตหนึ่งที่มี option Max บวกสิบ Boost Power บวกสิบ ที่สัตว์เลย อันนี้ก็จะเท่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง สำหรับเซตสองก็คือเซตหนึ่งไปบิงโกนั่นเองนะฮะ การใช้ boost บวกยี่สิบวิ เอ้ย ศูนย์จุดสอง Boost Overdrive บวกสิบ เอส พี สอง Max สามสิบ Power ยี่สิบ แล้วก็เซตสามอันนี้เท่สัตว์ เป็นสีแดง เป็นไฟ เท่มาก ก็คือเอาเซตสองมาบิง จะได้ในมาชิ้นหนึ่ง Boost Power บวกสามสิบ เอส พี สี่ Max เอ้ย Boost Overdrive ยี่สิบ การใช้ Boost บวกสาม ศูนย์จุดสาม วินาที Max ห้าสิบ แล้วก็เซตสี่ที่ เหมือนเอารูปเดิมมาใส่ ไอสัตว์ ดูดิ ต่างกันตรงไหนวะ ตอนแรกผมว่านั่งคิดอยู่นานมากนะว่า ไอ้เหี้ยตอนเซตสามกับเซตสี่อ่ะ มันต่างกันตรงไหนวะ ความรู้สึกเหมือนว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นสีแดงใช่ป่ะ และอันเนี้ยต้องเป็นสีทองเว้ย สรุปแล้วคืออะไร เหมือนกันเลย ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เป็น Max บวกแปดสิบ Boost Power ห้าสิบ ใช้ Boost เพิ่มขึ้นศูนย์ครึ่งวิ แล้วก็ เอส พี บวกแปด Boost Power เอ่อ Overdrive บวกสามสิบ นะ แล้วก็เซตห้าที่เท่สัตว์ ทำไมชื่อไม่เหมือนกันวะ อัปเกรด นี่เป็น Wolf Warrior เสือพุ่งเท่ๆ ที่ตอนแรกเป็นหัวกะโหลก ตอนแรกเป็นหัวกะโหลกกะ อัพเป็นเสือพุ่ง เท่สัตว์เลยนะจริง โคตรเท่เลย เซตโบนัสดังนี้ Max บวกหนึ่งร้อย Boost ศูนย์จุดห้า วิเท่าเดิม Power บวกหกสิบ Overdrive บวกสามสิบ เอส พี บวกสิบ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่มขึ้น สามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่ง ซึ่งห่วยแตกชิบหาย ไม่ได้ต่างกับเซตสี่เท่าไหร่นะแบบว่าจริงๆแล้ว แต่ราคาเอาบอกเลย ต่างกันฟ้ากับเหว เพิ่มจุดวาร์ปเมืองโคแอก สามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้ ตอนก่อนวาร์ปมาตรงนี้ เพิ่ม mission ปาร์ตี้ใหม่สามตัว แล้วก็ mission ทั่วไปหนึ่งตัว mission ปาร์ตี้ เวลสี่สิบห้าว่ะ ปาร์ตี้ชนรถ แล้วก็ภารกิจปาร์ตี้ส่งแอร์แท็กซี่เมารถยอดนักวิ่ง อันนี้น่าจะเล่นคนเดียวก็น่าจะผ่านหรือเปล่า ชนลบพันสองอะ เมารถลบพันหนึ่ง เชื่อวะนะ แต่ของที่ drop คืออะไรไม่รู้นะ แล้วก็เวลสี่สิบห้าโชวอนนักมายากลว่ะ อันนี้เป็นส่งของปาร์ตี้ แล้วก็เวลห้าสิบ วิกลจริต อันนี้เป็นไล่ล่าก็คือต้องขับรถหนี แล้วก็เจ็ดปรับราคาไอเทมในร้านค้า น่าจะเป็น patch เก่าๆที่ผมไม่ได้มาอ่าน ก็คือเดือนที่แล้ว แล้วก็แปดเพิ่มของรางวัล level up เมื่อผู้เล่นเลเวลห้าได้รับไอเทมเพิ่มความแรงรถ เก้า เพิ่ม quest อีเวนต์ Water War อันนี้ก็คือเซตสงกรานต์นั่นเองนะฮะ สามารถไปรับได้ที่อาอิในเมืองโทกดง ภารกิจก็วิ่งอย่างละสามรอบเหมือนเซตแมว เราก็จะได้เซตสงกรานต์มาใส่เซตที่หลายๆคนชอบกัน แล้วก็บ่นถึงว่ามันโกงมาก ทั้งที่ option ก็ ไม่เห็นมันจะโกงตรงไหนเลย แต่ก็ ก็อยากได้อยู่ดี ดีกว่าแมว Max บวกสามสิบ Torque ยี่สิบ เอส พี ห้า แล้วก็ Res สามสิบ แล้วก็ปรับเวลาขับวอลว่ะ เวลาประมาณนี้เราไปอ่านกันดูนะ วางขายแคปซูลแปดสิบเจ็ดได้ล้อได้ลายได้ป้ายทะเบียนห้าสิบบาทสุ่มมาชิ้นหนึ่ง option ก็เป็น rate สิบความพอใจสาม max สิบ torque สิบ แล้วก็ปล่อย drop ชุดแต่ง legend คันใหม่อย่าง Atomic อืมอันบนดูเท่กว่าอีกอะไออันที่มันเอามาขายเอ๊ะอันเดียวกันนะวะ คนละอันคนละอัน ซื้อใบบิงโกด้วยการที่เอาแต้มแข่งไปซื้อห้าหมื่นใช้หนูกับนกบิง ไข่มุกไพลิน เอ่อนี่อะไรมรกต แล้วก็ต้องไปวิ่งหาชิ้นส่วนตามที่มันบอกไว้ แล้วก็มีเซตใหม่ VeloceR Super Hornet มันต้องเอามายำอ่ะถึงจะเท่ เป็นล้อเล็กด้วยเนี่ย หลายๆคนอาจจะชอบล้อเล็กนะจริง อันนี้ก็ไปวิ่งเลยเวลห้าสิบตัวนั้นนะแล้วก็จะ drop เป็นแคปซูลมา แล้วก็เพิ่ม unique quest ที่ต้องไปทำ quest อื่นมาก่อนถึงจะสามารถใช้ได้ แล้วก็บอกราคาใบบิงเซตหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เพิ่ม quest รายวัน ที่ต่อไปเราคงจะมีอะไรให้ทำทุกวันนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นสำหรับคนที่แข่ง แอล อี หมดซึ่ง ไม่ใช่ทางของผมเลยเพราะว่าผมเล่น แอล อี กากสัตว์ แล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับไอเทมน้ำมัน จะปรับเปลี่ยนขับวอลประกาศว่าจะยึดโซนคืนทั้งหมด เพื่อจัดรางวัลใหม่ ปรับปรุงระบบการแข่ง เพิ่มด่านใหม่สี่สนาม ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง แอล อี หมดเล็กน้อย ร้านค้าประจำเดือนอันใหม่ ลายนี้มันเหมือนเป็นลายทับแต่ให้เดาก็ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ หมด แล้วแพทนี้สิ่งที่น่าสนใจมีสองอย่างเท่านั้น จริงๆก็มีสี่อย่างเลยมั้ง รถใหม่ไม่ค่อยน่าสนใจเซตนี้น่าสนใจคนน่าจะกลับมาทำเยอะนะ แล้วก็ไอ แอล อี เอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่นะ เอ่อ Extreme คนน่าจะเล่นเยอะ เพราะว่าน่าจะมีราคา สำหรับนายทุนคงอยากจะได้เสือพุ่งไปใส่เท่ๆแน่นอนเหมาหมดตลาดไปบิง แล้วก็มีเซตตำนานใหม่สองคันอย่าง VeloceR แล้วก็ Atomic โอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะ สิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือ เอ่อไปวิ่งไอ้พวกไอ้ตัวใหม่ๆฟาร์มหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็ไปทำเซตสงกรานต์ คิดไว้นะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำจริงหรือเปล่า แล้วก็มีไอ้กาเบียนของแพทก่อนอะชุดแต่งมันเท่มากเลยยังไม่ได้ไปทำเลย เท่มากเท่มากแต่มันเหมือนจะเป็น drop โอเคประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามนะไปละทุกคนบายฮะ